เรียนทีรีเลยบานนี้เดี๋ยวหลังอีกต่างหากนะ
สอง
เอาดอนเจริญ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ละ ใกล้อ้ายบ่
ครับปลอดภัยแล้วฟังแต่ความ
เออนั่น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 
ปลอดภัย
ปลอดภัย
นั่น
แล้วเออ
เอกจื้อ
ครับผู้อยู่ทั้งนอกก็เบิ่งเอาเด้อ
โรง โรงเรียนดอนเจริญนะครับ
ทั้งนอกเบิ่งด้วย
ดูเด้อดูเด้อ
อ่าต่อไป
ลงค่อยๆดอกถือกับว่าเก็บย้อนดอก
เอ้ย ลองมือใส่
บ่สิเว้าเนาะ
number สี่เก้าครับท่านอาจารย์ ยกยกมือขึ้นนะ
เออแบบไฟขึ้นมาจังไงบ่เห็นนะนะอยู่นี่จะว่ากันเด้อ
ยุติก่อนเออฐานสาม เออยุติก่อนครับ เจ้านายใหญ่เอ้ยยุติก่อนเออเอาบาดิเจ้านายปล่อยเลยครับ
ปล่อยเด้อเอาต่อไปนะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สองของทีมชัชวานสร้างพล จุดถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทมอบหมายทางด้านอรไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป อรไทยเบิกฟ้า ไปได้เสย ขอบคุณครับ
ไพฑูรย์นี่ผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองฟ้าบ่ หกสว่างพนมไพร เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านบ้านคุ้มเงินบ่ โอเล่โอเล่ น้องนุ่งผมนี่ละ
ครับท่านอาจารย์นะครับความพร้อมอยู่ฐานที่ห้านะครับ
ครับผม ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาตรงนะครับบ่ายสามเลยเด้อ ฐานสามเอาข้อมูลมาเลยครับ
ท่านอาจารย์ธนงเป็นเสมือนว่าไอ
โอ้ท่านเลยสงสัยอยู่เด้อ บั้งไฟ หลายครับนี่แต่สิหลายไปหนาเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มีใครสามารถ บังคับให้ได้ซ้ำนั่นใส่ซ้ำนี่นะครับไม่ได้นะครับด้วยความด้วยแรงศรัทธา ต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท นี่ตัดสินใหญ่ไปหนาพี่น้อง นะครับ ดังนั้นพี่น้อง
ขออนุญาต
ฐานที่ห้านะครับยกธงใช่ไหมนี่ฐานที่สี่
เออ
ฐานที่สี่ยกธงใช่ไหมนี่
ฐานที่สี่ยกก่อนใช่ไหม
ครับ
เออ
เดี๋ยว
โอ
ให้
เดี๋ยวดู
เค
โอกาส
ฐานสามว่าไงครับ
ฐานที่สี่ก่อน นัมเบอร์สองเจ็ดครับ ท่านอาจารย์
ขอบคุณครับเดี๋ยวดูฐานสามแป๊บหนึ่งนะครับฐานสามแป๊บหนึ่ง เอาสามหันหน้าไปทางด้านฐานจุดที่สี่ด้วยครับโอเคไหมพร้อมไหม อ่าถ้าให้สัญญาณผมจะปล่อยแล้วนะ
เออ
ผมปล่อยแล้วป่ะ
โอเคครับท่านอาจารย์ครับปล่อยเลยครับ
โอเคครับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สี่ของท่านผู้ใหญ่บ้านไพฑูรย์รัตนเถรามอบหมายทางด้านสากลการช่างเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสาม สอง หนึ่งไป
อ๋อ เท่เลยนะคุณ ผู้ใดเนาะนี่ซื้อลิ้นลิ้นลิ้น รถสิออกแล้วเด้อ ไปหารถด่วนเลยเดี๋ยวนี้ ลิ้นลิ้นมาสั่นเพิ่นเขียนมาสิเด้ คุณลิ้นคุณลิ้น รถสิออกแล้วเด้อ ไปหารถด่วน
ขันเจ้าบอกไปหารถรถสิไปก่อนเจ้า
รถสิไปก่อนเจ้าเจ้าสิเนี่ยเหมารถเมียบ้านได้บ้านนี่ ความพร้อมนะครับมาที่ฐานที่ห้า
ท่าน ขออนุญาตท่านอาจารย์ธนงนะครับ ฐานที่ห้านัมเบอร์สองเจ็ดครับ
ชัดเจนชัดเจนผมจะปล่อยแล้วนะครับ ฐานที่ห้า ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้า ของคุณวริศราสิริชัยมงคลกุลหรือว่าสอบปูนะครับร้านยโสธรวัสดุ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์สาม สอง หนึ่ง ไป เอาละเด้อ น้ำดาบไปพุ่นแล้วพุ่น พี่น้องทั้งขุดแค้นและขุดแค้นขุดแค
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ คุณพ่อสุริยานาเมืองรักครับจากอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับให้ไปที่รถด่วนนะครับพี่น้องสิกลับบ้านแล้วนะครับฝนกระสิตกข้ามทางนะครับไปที่เลยนะครับคุณพ่อสุริยานาเมืองรักครับ
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์ครับประชาสัมพันธ์ครับ อัน กะทิเอ้ย เมืองเด้อล่ะเด้อเมืองไฟ
พี่น้องครับ พี่น้องจะมาแต่ไกลๆผมว่าเมื่อได้ละละ ขณะนี้บ่ายสามโมงตรง ทัวเจ้าสิย่างออกไปนี่เจ้ากะเครื่องชั่วโมง ส่วนจะหาหมูบ่อีกเครื่องชั่วโมง ฝนตกไป
ห่วยมาสร้างว่าแต่มันทางสิไลแล้วเนี่ยสมบัติ
อ่า บ่ได้ว่าอะไรเด้อ บอกสู่ฟัง ไอ้แท้หากันบ่พอ กติกาข้อหนึ่งห้ามหลงกัน กติกาข้อสอง หลงแล้วอย่าให้ ข้อสาม เข้าให้ไปบ้านผู้ใหญ่บ้านเด้อ ให้ไปหลงหลงกันนะ ทุกปีให้แบบนี้นะครับเด้อ ไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน เราก็อยู่ที่เมย์บอกว่าปุ๊บ
ฐานที่สองนัมเบอร์สองสามของอู่พนมพรอะไหล่ยนต์โอเคนะครับ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
ฐานสามครับแจ้งมาเลยครับ
ฐานที่สามนั่นแหละเด้อหัวหน้าใหญ่นั่นผมหน่อยคือ คือกันกับผมเนี่ยเอาข้อมูลนำส่งกองด้วยการเด้อ
ว่า ข้อมูลกับเบอร์ทรงนี่นั่นสิได้จุดเนาะ ไปเด้อพี่น้องผู้ใดสิเมียบ้านไปเด้อไปเด้อคุณครูวิไลชัยเพิ่นบอกแล้ว
จังใดมาไล่กันเมียบ้านมานี่แม่ปีละเทียได้นี่ส่วนสิเดชว่าบุญไฟพนมไพร ขนาดว่าวันเสาร์อาทิตย์ได้ครับนี่
จากแล้วแล้วเราเป็นสันเราคุณครูวิไลชัยไหม
เออ นั่งอยู่ข้างหลังผมก็จากมาตะเคียมมาละคุณบ้านนี่ เรียกอะไรไส้อยู่พี่
ไป เราเครียดเสียเด้ พี่ไก่เราเห็นยูทูบเบอร์ไหม ฮะ โอ้
ยายอาจดอนมดแดง พอเยอาจบ้านย่างดอนมดแดง พอเยอาจ บ้านดอนย่าง บ้านย่างดอนมดแดงนะครับกลับไปรถเดียวนี้เลย
พอเยดีว่า เดี๋ยวเนี่ยจังไหนข่อยของกามาหอดพะนะ
ไอ้ยายฐานที่สามนะนำข้อมูลเข้ามาเราไปโอ้ยใช่เอ้ยตรงคือกี่ได้
แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่จะขึ้นมาบนเวที ขอความกรุณาอย่าขึ้นมาเลยนะครับเราพอแล้ว
เออ
พระคุณเจ้าก็ก้าวแล้วนะครับ
หลานเจ้าปู่ ดอนเต๋าหงนัมเบอร์สิบหกครับท่านอาจารย์
ครับผม จะขึ้นมาบนเวทีเด้อบัดนี้เด้อ อยู่นี่
เออ
พระคุณเจ้าเก้าแล้วครับเก้าแล้วป้องกันได้แล้วครับ อยู่แล้วบัดนี้อยู่ชิงนิ่งแล้ว เพราะว่าเพิ่นเป็นอย่างกันบุ กับคุณครูวิระชัยนี่แหละ ปลอดภัยแล้วเนาะท่านนายกว่าปลอดภัยแล้ว ฐานที่สามไม่มีข้อมูลใช่ไหมครับ
มีมีแล้วครับท่านอาจารย์ครับ
มีแล้วบอกแต่นั่งต่อนี่บอกผู้เป็นนั่งต่อ
เออนัมเบอร์ หนึ่งหกครับท่านอาจารย์
ผู้กอง
เออพอเห็นอันพี่น้องด้วยความเคารพนะนั่งลงจากหน่อยเนี่ยก่อนติดก่อนออกไปด้วยความเคารพเด้อเจ้านายทางนี้ไหม
ผม เออ
ไอ้ไอ้ยาย
ฐานที่สามนี่เป็นของ
นั่งลงจากหน่อยเนี่ย คนไม่เห็นป้ายด้วยความเคารพ
หลาน หลานเจ้าปู่ดอนเสาหงนะครับผมดูที่ธงบอกว่าพร้อม
สาธุ ภูมิงามกระมูลกับนางลงจากหน่อยเนี่ย
ผม ผมจะปล่อยนะครับ ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สาม หมายเลขหนึ่งหกของคุณวรินลดา นันตเคนถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศหลานเจ้าปู่ดอนเสาหงสร้างสรรค์สามสองหนึ่ง ไป โก้
ครับขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่สามหมายเลขหกจากค่ายพิกุลทอง ของคุณนพวรรณเสวตกุลชรครับเก้าสิบวินาที ฐานจุดที่ห้าหมายเลขเก้าจากค่ายเทพนม พ่อเฉลียวหนึ่งร้อยหกสิบวินาทีฐานจุดที่สี่ หมายเลขห้าสิบแปดจากค่ายศิรินภา ของคุณอาทิตย์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ฐานจุดที่สองหมายเลข
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเค ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้า หมายเลขสองหกของคุณสุกัญญาสุวรรณราช ร้านมนคาแคร์จังหวัดยโสธร ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่ง
ต่อไปนะครับท่านอาจารย์
ครับผม
ฐานที่สอง นัมเบอร์สองสามครับผม
ฐานที่หนึ่งว่ายังไงครับ
ฐานที่สอง
นะครับ
สองสามนะครับ
นะครับ
เพราะเป็นอย่างครับเป็นเอาสักสีนะครับ
ลบลบจะน้อยได้เวลาเสียสีแดงด้านบนนะครับ
บางบางไว้แล้วนะครับด้วยความเคารพ
โอ้
อาจารย์ใหญ่
เห็น
เทพราชนะครับนางบางล่มสังกะสีด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
โอเคไหมครับฐานหนึ่งครับ อ่า ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ อ่าโอเคครับล็อกหางล็อกอะไรเรียบร้อยเลยครับไม่เป็นไรไม่ต้องรีบครับ
ความพร้อมท่านผู้กองผมเดี๋ยวไปเห็นเด้อท่านเบิ่งทั้งพื้นดินเด้อ ธงนะครับถ้าพร้อมยกธงนะครับฐานที่สอง
ยกแล้วครับ
ยกแล้วต้องพร้อมนะครับจะปล่อยนะครับ
ว่าไงครับนายช่างฐานจุดที่หนึ่งโอเคนะให้สัญญาณแล้วนะโอเคครับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สอง ของ คุณอภิชาติสุวรรณหรือว่าเสเอครับอู่พลพรอะไรยนต์อำเภอพนมไพรมอบหมายทางด้านเบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป สามสองหนึ่งไป
ตั้งแต่เช้ามาทั้งหมดนะครับ บ้องไฟขนาดใหญ่ขึ้นดีทุกบ้างนะครับ ไม่มีระเบิดไม่มีแสว คุณครูธนงช่วยอธิบายคำว่าแซวหน่อยครับ
โอ้ยพอดีผมแบบว่าเป็นเด็กภาษาไทยสนิท หรือว่า ถ้าเราภาษาบ้านเราก็ เซิร์นเสิร์นไปเสิร์นมา
คำว่าแซวเจิดไปเจิดมา
เออ เจิดไปเจิดมาโอ้ย
ชวัชเวียนคำว่าแมนเนี่ยเนาะ
คุณครูวิไลชัยแบบ
เออ
เอกเอกพละโทษดนตรีสนิทก็เลยบอกบอกเข้ากัน
ไฟแสนนะครับของคุณสิทธิชัยคำใบศรีมอบหมายทางด้านลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
สุดยอดนะครับ บ่ายสามบ่ายสี่เลยเด้อพี่น้องนะ ผู้ใดสีเมียบ้านกับเมียได้แล้วเด้อ คุณครูวิรัชชัยว่าให้เมียบ้านซะว่าสั่น ก็แม่นคำเล่าเนี่ย คุณครูวิรัชชัยเรามองการไกล
จังสี่จังสี่
อ๋อ